โรเมลู ลูกากูหัวหอกร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียม เตรียมลุยเวทีเซเรียอาอีกครั้งหลังสิงห์บลูปล่อยตัวให้โรม่ายืม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ แมตต์ลอผู้สื่อข่าวสายลูกหนังคนดังของ Daily Telegraph สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่า เอ เอส โรม่ายอดทีมจากศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีได้บรรลุข้อตกลงกับทางด้านเชลซีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการยืมตัวโรเมลู ลูกากูกองหน้าร่างยักษ์ของทีมชาติเบลเยียมมาใช้งานหนึ่งฤดูกาล หลังโรเมลู ลูกากูกองหน้าร่างยักษ์ของทัพสิงห์บลูไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้จัดการทีมเชลซีอย่างมาริซิโอ โปเชติโนและฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโรเมลู ลูกากูก็โดนปล่อยตัวให้กับอินเตอร์มิลานยืมไปใช้งานโดยโรเมลู ลูกากูทำไป สิบสี่ ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบเจ็ด นัด หลังบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว เอ เอส โรม่าต้องจ่ายเงินให้กับทางด้านเชลซีอยู่ที่จำนวน ห้า ล้านปอนด์โดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทสำหรับเป็นข้อตกลงให้เชลซีเพื่อเป็นค่ายืมตัวโรเมลู ลูกากูและโรเมลู ลูกากูจะได้รับค่าเหนื่อยที่ เอ เอส โรม่าราว หก ล้านปอนด์ต่อปีประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเซ็นสัญญาเท่านั้นใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิงก์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ